อยความรักจากใจ อย่าให้พี่พร่ำเพลอ
เด็กมันร้ายนะเนี่ย
คอยเกอจงนอน
ก่อนนอนหลับฝัน คิดถึงกัน สักสามนาที หลับตา
ลุ้นลุ้นลุ้นกันข้างฉาก
ลงนอนฝันดี
นี่แม่ยืนลุ้นข้างฉากแม่เห็น
ค่ำคืน นี้ พี่อย่าลืมลง เก็บความสุข สองเรามีรักมั่นคง หากพี่เป็น ซื่อตรง ก่อนจะนอนอย่าลืมสัญญา
นี่ กองเชียร์ข้างเวทีนะคะ
จริงนะ กันตลอดไม่มี
แม่ยืนเชียร์แม่ยืนเชียร์
หมดดิน หมดฟ้า ไม่อาจพาพรากรักเราไป
ก่อนนอนทำคำเป็นข้อความที่ส่งหรือยัง
ว่าไง น่ารัก
อยากบอกก็อายเสียจัง
อายจริงไหม
ว่าหมอนข้างตกลูกดวงใจ
พูดจริงนะ
พี่นอนกอดนึกถึงหน้าน้องดวงใจ
ก่อนจะนอนหลับไหล เก็บเอาไป นอนฝันละเมอ มา เราต้องคงต้องเกี่ยวกันแล้วแหละ อ่ะมานั่ง
เฮ้ยเขามีแต่นั่งตักผู้ชาย
ไม่เป็นไร
อันนี้เกี่ยวแนวไหนวะเนี่ย
นี่
พี่บอกด้วยนะว่าพี่ต้องรักหนูคนเดียวนะรู้ไหม
นี่ อันนี้กองเชียร์กองเชียร์
รู้แล้วนะ
เฮ้ย
โอ้ยหอมหอมหอม
อุ๊ย
โอ้โห
ไวมาก
ปากไวจมูกไว
โอ้ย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 
เจ้าชู้หรือเปล่าเนี่ยฮะไหนบอกสิ
ไม่
ไม่จริงนะ
ไม่หยุด
เฮ้ย ห้ามนะ
สัญญา ก่อนนอน
เราตัดภาพมาทางนี้บ้างนะคะ
แล้วกับ
นี่ อากันมานั่งเชียร์ข้างเวที นี่ นี่ค่ะ
จูบเลย
ไม่มีเลิกลา หมดดิน หมดฟ้า ไม่อาจมา รักเราไป
ก่อนนอนอยากหา
นี่กำลังใจ
เห็นข้อความ
นี่ กำลังใจข้างเวทีนี่บรรดาทั้งอาทั้งลุงเลยนะ
ที่ส่งหรือยัง อยากบอกก็อายเสียจัง
ออสนี่บาสนะ
ว่าข้างกับลูกดวงใจ
จริงนะ
พี่นอนก็
โอ้โห
นึกถึงหน้าน้องทำไร
โอ้
ก่อนจะนอนหลับไหล เก็บเอาไป นอนฝันละเมอ
เออ
อุ๊ย
โอ้ย เอาไอ้ค้างนานจังเว้ย
โอ้โห เสียงปรบมือครับพี่น้อง
น่ารักมาก ไม่ต้องเขินนะไม่มีใคร อุ้ยนี่ได้เกี่ยวกับพระเอกใหม่กับเขาแล้ว
อืม
อ่ะ
ไป
เดี๋ยวถ้ามาช้าอีกนะ เปลี่ยนป้ายนี่
ตัวจริงเข้ามาแล้วไปตัวสำรองเข้ามาได้แล้วไป
ไปไปไป
จำไว้ สองปีเจอกัน
ต้องเน้นเขี้ยวเน้นฟันอย่างนี้สิวะ
ตายแล้ว นานๆทีจะได้เกี่ยวกับพระเอกใหม่โอ้กลับมาคนเก่าอีกแล้ว
สวัสดีครับพี่ปอย
อุ้ย ไม่ต้องเรียกพี่หรอกค่ะ
ไม่ต้อง